องมาหาพี่นี่ก็ได้เนาะ ทักทาย เอฟ ซี
ตาก็ไปตำสุ
จะเข้าไป ไปแม่ทอง
เอามาหันมาเฮ็ดทางนอนบ่ได้แม่นบ่พี่
บ่
มันบ่ให้แม่นบ่
เอาเจ้าหัวเจ้าไทยไล่ตั้ง
บ่ก็สิหัดให้เฮ็ดใต้นอนเถอะเด้พี่
โอ้ไล่นอนก็ได้บ่เป็นหยังสวัสดีค่ะได้ไหม
เออนั่นล่ะ ลายตั้งน้องเฮ็ดเป็นอยู่
ทักทายได้ไหมค่อยเข้าไปแล้ว
สวัสดีจ้าแม่โดดสวัสดีนะคะ มื้อนี้มาแต่เบิ่งเพิ่นจุดบั้งไฟพนมไพรพี่น้องเขาก็มาฮอด อ่าเพิ่งมาฮอดมาถึงเด้อพี่น้องเอ้ยนั่งเซามีแฮงอยู่ใต้ร่มไม้นี่ล่ะ ร่มบักกะต้อง
ชวนกินข้าวบ่
อ่าบ่บ่กินเปล่าเปล่านำหมานำแมวพี่น้อง
สวัสดีค่ะ ม่วนบ่
เอาแวบๆเนาะค่ะห้านาทีสิบนาที สิลองลองขึ้นลายนอนเบิ่ง
อืมจังขึ้นใหม่ก็บ่ยาก
เออ ม่วน ม่วนบ่ค่ะม่วนพี่น้องเอ้ย
แต่แม่ดุษณีผู้เดียว
ม่วนบั้งไฟมีอยู่
พันกว่าบั้งพันหกร้อยกว่า
สามสามท่านละบั้งบั้งไฟมีอยู่หนึ่งพันหกร้อยจักบั้งนี่ล่ะรวมเบ็ดเสร็จเด้ เออมีมีบั้งไฟสิบล้านอยู่สองบั้ง
เขาจุดไปแล้วแม่นบ่
จัดจุดไปแล้วบั้งหนึ่ง อีกบั้งหนึ่งอั่นเขาเจ้าสิจัดไอ้จุดยามมื้อแลง
เป็นบั้งไฟของสส
แม่น บั้งไฟสิบล้านบ่แม่นล้านหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย สิบล้านพู้น มันก็ตาน้อยบ่
เดี๋ยว
ก็ตาน้อยบ่มีเงินพี่น้องเอ้ย นี่ถ้าได้เงินเต็มนี่ก็สิมีแรงอยู่ดอก
ตาตั้งไปละเด้อ อ๋อนี่แม่ทองกับตาตั้งไปเลย คนเมืองเข้าไป สอง แปด เที่ยวทั่วไทย
ร่มรื่นพี่น้อง แดดร้อนๆก็สิมีแรงอยู่ดอก ต้นไม้พี่น้องต้นไม้มงคล อันนั้น อันนั้นนำโชคอะนะ ต้นนำโชคอันนี้ อันนี้นางกวักพี่น้องต้นกวัก
แม่ทองพาเที่ยว
ค่ะ บ่อน้ำ บ่อน้ำปลาพี่น้อง บ่อ
แค่คนเบิ่งแล้วบ่
ปลาหางนกยูงมั่งเพิ่นเลี้ยงไว้ มีต้นนางกวัก มาบ้านแม่ดุดนะคะ มาแต่อัน เบิ่งเพิ่นจุดบั้งไฟอำเภอพนมไพรพี่น้องมาแวะส่งเพิ่น ไปนำกันมื้อนี้ มาแต่หมู่บ้านนี่ล่ะ บ้านนี้ บ้านนี้มั่งมีสีสุข เบิ่งวิวพี่น้องเอ้ยกระบวยตักน้ำพี่น้องเลย กระบวยสมัยเก่าหายากเลยนี่ แม่นมะพร้าวตาเดียวบ่ล่ะ มะพร้าวตาเดียวดีเด้นี่พี่น้องอู้แอ่งน้ำ สมัยเก่ามันสิมีแอ่งน้ำไว้เนาะ ไว้หน้าบ้านพี่น้อง
ดีนะคะแม่ทองบวกหนึ่ง
ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณทั้งห้าท่านนะคะ ขอบพระคุณคุณมงยศนะคะคุณแม่ดุด เพิ่นมีหลายหลางเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งเมืองต้นบักกะตองพี่น้องดกบ่อย่ามนั่นฮะ น้อยดกบ่ พาชมเดี๋ยวสิพาเบิ่งบัก ย่ำย่ำบ่อึดแล้วบ่อยากพี่น้องย่ำมันอึดแล้วมันอยาก
หาถุงใส่บักม่วงให้
อืม บักม่วงค่ะพี่น้อง
หาถุงใส่มะม่วง
เออมีเปนอนอยู่ใต้อันนั้นเนี่ยพี่น้องใต้หุ่มไม้อันนี้ก็ดอกแค่ดอกแค่ขาวพี่น้อง ปลาต้นบักนาว อ่านี่ก็ตะบองเพชรพี่น้อง ต้นบักแข้งพี่น้อง พาส้มสวนเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ผักอีเลิศพี่น้องแต่ภาษาไทยเพิ่นเอิ้นใบสะพูอันต้นขี้มินพี่น้อง นี่ต้นบักแข้ง อืม ต้มป่นพี่น้อง ต้นบักแข้งต้มป่นนั่นก็ต้นผักเม็กพี่น้อง ต้นผักเม็ก มีทั้งใหม่บางคน ต้นผักเม็กพี่น้อง อืมกินกับก้อยกุ้ง ปลาดบักม่วงบักม่วงแก้วพี่น้อง ม่วงแก้วปลาดกคักเลย คือเป็นหลาเด้อฮะ มาเที่ยวชมบ้านแม่ดุดนะคะแม่ดุดจะนีสปา เอ้ต้นผักตูมฝรั่งพี่น้องกินกะลาบงัว ก็ก็ต้นขนุนพี่น้องต้นตะไคร้ หน้าบ้านนะคะ
เรียกถูกหรือเปล่าคะ
อ๋อสวยงามพระรามแปด <laughs> ไม่ดุดแล้วว่า โอ้ยต้นม่อนเป็นตะต้มใจไก่แสบแม่นบ่ฮะบ่แม่นเนาะ ต้นบีประคอ ต้นต้นพี่น้องโอ้บักง่ายนะ ต้นไม้มงคล
ทำไม อีกเครื่องหนึ่งมีหนึ่งคนดูอีกเครื่องหนึ่งมีสี่คนดู พี่ยูพี่เอนี่ก็รอ
นี่จ้ะพี่น้องอ่าง
รอคน
อ่างปลานกยุง จอกพี่น้องจอก
เวลาถือกล้องน่ะค่อยๆอย่าถือ อย่าถือไวอย่าถือเร็วมัน
มันวิ่งหัว
มันเวียนหน้าเวียนตา
เออ
ค่อยๆถือไป ได้
โอ้ยบานมดแดงจ๋อข่อยบาน นั่นแหละยังสิบอกข่อยย่างซ่ามดแดงจ๋อ สวยงามร่มรื่นนะพี่น้อง มาอยู่บ้านบ้านพี่ดุด บ้านพี่ดุดนะคะไอ้ต้น กวักพี่น้อง อืม สวยงาม ขึ้นบ่โดนเด้อพี่น้องเด้อนี่ต้นไหนกะเพราพี่น้อง แต่ก็ขออนุญาตลงไลฟ์แล้วเด้อ แป๊บแป๊บเปล่าอยู่พี่น้องก็เสียแม่หอดบ้าน ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณทุกท่านนะคะขอบคุณทั้งแปดท่านเด้อ อ่า อ่าคุยกับแม่ร่องจับกล่อง วิ่งหัวรถพวกเจ้าเตรียมยาดมยาอมยาหม่องไว้รถ ขอจบคลิปนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวรอคลิปหน้า ไม่รู้ มานั่งเห็ดอย่างไร ต้องมามีความรู้พวกเพิ่นบ่เก่งคือเพิ่นพี่น้อง ขอให้ เดี๋ยวเราเป็นอาจารย์เนี่ย
อืมเป็นบ่ได้ดอกอาจารย์ก็นี่ก็อาศัยหมู่ แต่บอกเล็กๆน้อยๆได้อยู่
<laughs> ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณทุกท่าน เลิฟๆนะคะสวัสดีค่ะขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันไลฟ์หน้าจ้า สวัสดีจ้าบ๊ายบายเลิฟๆนะคะ
กล้อง